ກາບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງລູກນ້ຳສາວພູໄທ. ມື້ນີ້ເຮົາມາກັບສາວເດີນີ້ນະ
ສາວເກົາຫຼີເດີນີ້ເດີ.
ເຮົາຊິໄປກິນປາເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາຊິໄປກິນປາຢູ່ບ້ານ
ແພງ ໂຫດ ໂຫດເອີຍ.
ໄປກິນປາກັນເລີຍ ແຕ່ທັນຮອດເດີ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນຮອດ.
ເຮົາເປັນບັນຍາກາດນະ ຈັກສັກພັກເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນເດັກນ້ອຍເນາະ ເອົາລູກເຕົ້າໄປນຳ.
ອັນນີ້ທາງຍັງດີຢູ່ໄດ໋ນີ້ນະ.
ທາງບ້ານແຄນເນີ້ຍ ນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ ຕາມເບິ່ງນຳກັນ.
ທາງຂີ້ຝຸ່ນນຳ ທຸກຄົນ ທາງຂີ້ດິນ ຮ້ອຍ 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 ຮ້ອຍ.
ຄິວເດ້.
ໂອ້ຍ ຊິຊື້ຜ່ານປ້າຢູ່ ເສຍດາຍ.
ມາລະ ເບິ່ງສະໄປເດີແມນ
ຂີ່ລົດອັນວີໂກ້ຄໍຍາວກັນຈ້ະ. ນີ້ໂຕໜ້າໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານຫາດດອກແກ້ວ ແຕ່ວ່າກໍໂຕເວິ້ງເລີຍແຫຼະທຸກຄົນ ມັນຕ້ອງເປັນໄຟເຮືອນ ຊິເປັນຝັ່ງພຸ້ນ ເປັນໂຮງຮຽນມັດທະຍົມເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼັງຝັ່ງພຸ້ນ ໂຮງຮຽນເກົ່າ ເຊິ່ງມາເອົາເຄື່ອງກໍຢູ່ນີ້ເນາະ ຊິເລີ ນີ້ທາງນີ້ເພິ່ນເປີດກໍຄືໂຮງຮຽນນີ້ ກໍເລີຍໄດ້ມາເຫັນໂຮງຮຽນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ນາລິກາ ໝູອ້ວນຕັ້ງດີເຈີ.
ນີ້ອອກມານະຍ້ອນ
ຮ້ອຍ
ຊິເລີລຸ້ນເບິ່ງອີກ ຕົວທີສາມ ກ້ອງທີສາມບໍ່?
ງາມເນາະ ໂຕເນາະ.
ໄດ້ຄົນລະອັນ ນ້ຳຮ້ອຍນີ້.
ได้กินว่าได้กินมะม่วงก็ไม่ได้กินแล้ว
มืดเอาไอ้สันไอ้สันมา ตัวประจับบ้าง
ฮะ
เส้นทางที่ฝัน สายนี้ยังอีกยาวไกล สองน้ำเดียว เอา
โอ้โหผ่านนะได้
มีแต่ผู้สาวทั้งหมดตอนนี้หนึ่งสาวสองสาวสามสาว สี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดสาวแปดสาว สาวน้อยทั้งหมด
เอาจากน้ำได้
เชิญนี่เล่นน่ารักค่ะลูก มาถึง 20,000 กีบมาเยอะคักอะไรทุกคน
นี่อะไรปากแดงแดง
อ๋อตุ
เจ้ามานั่ง
มันหลายบอแม่เดี๋ยวนี้นะ
มันร้ายไม่เอาค่ะ
โอนก่ายได้บอเอาอยู่ของเงินสดนำจะไป ให้ทุกคนมา20,000นะ หลายเยอะพร้อมก็เลขพร้อมตินี่ คนเอ้ย เป็นลายเลขอีเนาะ8นี่08ก็มีทุกคนนี่ เลข8 08
เอาเหล็กก่อนเสือเมื่อซื้อเมื่อแล้วซื้อเลขเอาใส่
<laughs> รถก็กำลังมาอีกคนนะ สาวๆมาบ้าง
เอาแล้วบ่
ไปนะทุกคนได้ละ
อันนี้ก็เศร้าบ่ล่ะอันนี้ก็เศร้า
เออทราบพูดก่อนนี่แหละ ตัวเลิก ก็เยอะอยู่ไหน เอามาเลิกลงมาเอาละซะเป็นก็ได้อยู่
ซื้อมาไข่มุกมาจะมาหนึ่ง
ตามเจอ
เอาหน่อยนึงนะไข่มุก
ลงมาเอา
เดี๋ยวนะ ย่านได้ทุกคนอย่ากินพูด
น้ำ
พ่อแล้วบ้าง
น้ำเลยเจ้า
พ่อหน้าแล้วบ้าง
น้ำ
โอ้ ไปเป็นเปิดถ่ายที่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคนที่เมือง อ่อนมาเยอะ ระวังดีๆระวังดีๆลูก
แม่หมดแล้วหมดน้ำแล้ว
มามาก่อนมันมีจะ
เขาสีแสงแน่นะ
อันป้าเป็นเด้
เป็นทางฟ้า
อันป้าอันป้าพี่น้องอันป้าอันป้า
เป็นเด็กกับลูกเบิ้ง
มันเนาะ มันไม่เคยเห็น มาตอนนั้นก็โอ้โห
นี่ใกล้สีฮอดประมาณแล้วเนาะพี่งอนเนาะ อันนี้นี่ ทางนี้แหละ ต้องลงไขประตูก่อนแล้วนี่ ต้องเขียน
หาเจอไข่มุกแล้ว
นี่เพิ่น ບ່ອນທີ່ເຮົາຊິມາກິນປາທຸກຄົນ ເພິ່ນມາ ນີ້ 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 ທາງນີ້ຈ້າ ລ້ຽວຊ້າຍຈ້າ. ນີ້ ນີ້ ນີ້ຈ້າ. ແຮມມາທຸກຄົນເດີ ມື້ນີ້ນະ ແຮມແບບແຮມມາເຫຼືອຫຼໍ່ເລີຍນະ. ແລ້ວກະທັນຍັງຢູ່ບໍ່ເນາະ ກິນສົ້ມເລີຍ. ເອົາໄຂ່ມຸກໄປຫຼິ້ນລົງຢາງຕາແດດເນາະ ລົງຢາງຕາແດດເນາະ. ຈອດໂຮມພຸ້ນເດີ ໂອ້ ເຮົາເບິ່ງຈອດຢູ່.
ຈອດແດດຢູ່ ຈອດນະ.
ແຮມຄັກອີ່ຫຼີ ໃນທີ່ສຸດກໍຮອດເປົ້າໝາຍແລ້ວທຸກຄົນ. ລົດຖີບ ໂອ້ຍ. ໂຕ ໄປເຊີ
ເອົານີ້
ຢ່າລະ.
ຈອດລະແມ່ ຈອດລະແມ່.
ເບກ ເບກ ເບກ. ເມື່ອຍ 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 ເມື່ອຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ບ້ານກຸດແຄນ ເມືອງອາດສະພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ປິດເພງໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
ປິດນະລູກ ເພງນະ.
ຫາ ມີລາ ປິດເພງໃຫ້ສາວນະລູກເອີຍນີ້.
ທັງສາວທັງເອີຍ.
ເບິ່ງອີເຕີ ໄຟໄໝ້ຈະລຸກ ໄຟໄໝ້ຈະລຸກ.
ສອງສາວເພິ່ນກຳລັງ ຄືລະເກາະກາງຈະລຸງ ຕຶກປາເນາະ ຕຶກຈະລຸງ. ໄດ້ບໍ່?
ມັນໂດນຕາฉัນນະ.
ດີດເລີຍ ດີດຕາເລີຍ.
ວ້າວ ນີ້
ວ້າວ
ນີ້
ໂອ້ຍ
ສາວນາງເລີຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນອະໄລກໍເກັບຍາກໂພດ.
ເກັບຍາກ.
ແມ່ນມັນດຽວກັນກັບສາວນາງເອົາລົງບໍ່? ເຢັນແຮງບໍ່? ເຢັນຊ່ຳນ້ຳກ້ອນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ
ຈະໄປອີກ ຜູ້ໄປໄລ່ ຜູ້ມາໄປໄລ່ ຜູ້ເທີຕ້ອງໄປໄລ່ ຜູ້ມາ.
ເຮົາຕ້ອງສູ້ເດ້ທຸກຄົນ ວ່າຕອນແລກວ່າຊິບໍ່ຢາກລົງນຳເຂົາແລ້ວ ມື້ນີ້ເຮົາຊິເປັນຄົນກິນຢູ່ຄັນເນົ່າວ່າຊັ້ນ.
ໄປບໍ່?
ນ້ຳຄືເຢັນແທ້ພີ່ນ້ອງ.
เราไปมันละมองก็ได้ นี่คือได้ไหลออกมานี่ มันคือเป็นย่อยเนาะ
ว้าว ถือบ่ คืออยู่
บ่มีปลาทุกคนเอ้ย พากันท้องแห้งวันนี้ พากันท้องแห้งแล้วบัดนี้ คือเลยทุกคนเลย
สิเด้อ เอา ระวัง ระวัง
เตะ เอา ไปลง หนองมูนเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ก็ได้มาฟรี บ่ได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ย เอาให้กุ้งน้อยตัวนี้
จี้บ่
สุดละ โอ้ ถ้าอันแบบมอง อันเพิ่นว่าอันนี้ที่คือได้เนาะ
มองอันใด
แก้ด่างเลยบ่ล่ะ
เออ แก้แล้วแหละ น่าสิได้อยู่
พับนั่นนี่บ่เลยเอาคืนก่อน
ยังว่าไปไกลกะ
คืนเนาะ
แล้วแต่ความสะดวก เก็บแล้วทุกคนเอ้ย ในป่า ที่ให้แต่เด็กน้อยกินเนาะ
ญาติกินคนละชิ้น
จกข้าวจ้ำแจ่ว
ดีนะถือแจ่วมานำทุกคน มูนว่าจะกินอัน
พันปลาบ่ คิดไปละ
เออ ตอนแรกอะ เราว่าอีได้กินพันข้าวปุ้นนั่นนะ ไปกินให้จืดนะ ว่ามาแต่อันนั้นเอาปลามาอันพันข้าวปุ้นกินว่ะ เป็นตาอยากหัวนะพี่น้อง ขี่แป๊กมาแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
มันหมดเนาะ ปลาตั้ง
ปลาก็เลยดีเนาะ
งามมาก
เราใส่แสดงคือมันต้องแล่นใส่นะ ปลาก็แล่นล่ะ
เตะไปแล้วนะ
เด็กน้อยขึ้นไหมบ่
ย่าน
เนี่ยสีนะไปเสื้อเห็นแล้วบ่ เห็นโตแล้วบ่
ไปเถอะ
ไปกับอันนั้นน่ะ ลูกบ่บุญบ่
ไปเสื้อ
จักเลย
ยาสีไปเสื้อลอย อ่ะ น้องอันผู้ชายด้วยซะ ยาสีไปซากแบดบ่ ยำแจ่วกินข้าว